ครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้ทำการ สร้าง สิ่งกีดขวางนะครับ คือตัวนี้นั่นเอง แล้วก็ทำการ ต่อไปเราจะสาธิตวิธีการว่ามันแรนดอมยังไงนะครับ โดยที่เรา copy ตัว enemy หนึ่งนี้เข้ามานะครับ เปลี่ยนชื่อ เราเปลี่ยนเป็น enemy สอง ก็เปลี่ยนตำแหน่งข้างในนะครับ จากสิบนี่เราเปลี่ยน เราเปลี่ยนตรงนี้ให้มันใกล้กันมากขึ้นนะครับ จากยี่สิบเป็น สิบห้า ส่วนตรงนี้ เป็นยี่สิบห้า ก็ตัว enemy นี่นะครับเรา เลื่อนขึ้นไป ก็เป็นสิบ สิบสองแล้วกัน นะครับให้เห็นว่า มันจะต่างกันนะครับ สุดท้ายเป็นยี่สิบ เดี๋ยวลองทดสอบนะครับ จากนั้นเราก็ใส่เข้าไปที่ดูที่ตัว spawner ของเรานะครับ เปลี่ยนไซส์เป็นสอง นะครับ และตัว element สองแล้วก็ใส่เป็น enemy สองเข้าไป แล้วก็เราลอง play ดูนะฮะ อ่าครั้งแรกยังได้อันเดิมนะครับ สังเกตนะครับ exit แล้ว จะเหลือหนึ่งตัว อ่าคราวนี้ random ได้ อีกอันหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็แต่ละครั้งก็แล้วแต่ว่ามันจะแรนดอมได้ จากไหนเวลาวนไปแต่ละรอบแต่ละรอบ จากนั้นเราจะสร้างให้เวลาตัว player ของเรานะครับ ชนสิ่งกีดขวางแล้ว ตัวกระพริบเกิดทำท่าบาดเจ็บนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Player ก่อนครับ Animation นะครับ แล้วก็ Create New Clip Player Hurt Anim เวลา Player บาดเจ็บนะครับ ภาพก็จะอยู่ที่ ประมาณ เข้ามาดูนี่นะครับ เลือกไปที่ Mario Sprite นะครับ จะเป็นร้อยเก้า ร้อยเก้าถึงร้อย ร้อยเก้าถึงร้อยสิบสองนะครับ ก็ใส่เข้ามา มาดูที่ Mario นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นชักแกกๆเลยครับ ก็เปลี่ยนซะ นะครับ แล้วก็ ท่าที่สองนี้ เราจะให้มีการทำการกระพริบนะครับ แล้วก็ add add curve เข้าไปใส่ คลิกที่ Sprite Renderer นะครับ ก็ Color คลิกเปิดขึ้นมานะครับ ดูไปที่ ตัวที่สองนี้นะครับ อันนี้จะเป็นอัลฟานะครับร้อยไป ศูนย์ ศูนย์จุดห้าเลย ในท่านี้ ศูนย์จุดห้า ครับแล้วก็ลองลอง play ดูนะครับ ก็จะเป็นตัวกระพริบกระพริบแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็กด record ออก ก็มาที่หน้าต่าง Animator นะครับ ที่ Hurt ของเรา เราก็กดที่พารามิเตอร์นี้นะครับ สร้างที่ trigger สร้าง is hurt เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ เจ็บนี่คือเราจะเจ็บจากการที่เราวิ่งอยู่ก็ได้ กระโดดอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราคลิกขวาที่ any state นะครับ make transition จิ้มเข้าไปที่ player hurt anim เงื่อนไขก็คือ is hurt ถ้าเกิดการเจ็บเมื่อไหร่ก็ เข้ามาเล่น animation ตัวนี้ นะครับ พอเจ็บ หลังจากเจ็บแล้วก็ make transition กลับมาที่ ท่าวิ่งนะครับ คลิกดู exit time โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราต้องมาสร้างสคริปต์ให้ตัว enemy ของเรานะครับ โดยที่ เราสร้างสคริปต์มา enemy script นะครับ สร้างตัวแปรนะครับ Force x ก็ force y นะครับ จากนั้นสร้างฟังก์ชัน เราใช้ on trigger นะครับ Enter ทู ดี Hit info Collider ทู ดี แล้วก็สร้างเงื่อนไข ถ้าเกิด hit info Game object dot tag เท่ากับเท่ากับ player ถ้าเกิดตัวที่มาชนมันเท่ากับ player นะครับ เราก็จะให้ info Game object get component เรียกหา player controller script เพื่อจะไปเล่น ฟังก์ชัน on heart Force X force Y เสร็จแล้วเซฟนะครับ มันจะฟ้องว่า Player Controller Script ของเรา ยังไม่มีฟังก์ชัน on heart นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Player Controller Script ของเรา สร้าง ฟังก์ชันขึ้นมา เมื่อเข้าฟังก์ชันนี้แล้วเราก็ให้ สั่งให้ Game Object นะครับ เรียก เรียกใช้ Animator เรียก sticker is hard นะครับ จากนั้นเซฟนะครับ กลับมา แล้วก็ลองดูนะครับ อ๋อ เดี๋ยวเราต้องไปแก้ พวก enemy ทั้งหลายนี้นะครับ ตรง box collider นะครับ ครอบอย่างนี้เลยครับ แล้วเราคลิกทีเดียว คลิกให้เป็น trigger ครับ มันจะเปลี่ยนทั้งหมด อันนี้ด้วยเหมือนกัน นะครับ พอเปลี่ยนแล้ว เราต้อง add script ด้วย ใส่ enemy script เข้าไป ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็ลอง play ดูนะครับ ถ้าชนปั๊บจะทำการเล่น เล่นการเจ็บปั๊บดูที่ player สังเกตที่ตรงนี้นะครับ ถ้าชนปั๊บมาจะทำตัวกระพริบนะครับ กับและคราวนี้เราจะเพิ่มใส่เสียงเข้าไปในเกมนะครับ เพื่อให้เกมดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ ก็นี่เลยครับ แล้วก็ create folder sound เอาไว้เก็บไฟล์เสียงของเรานะครับ คลิกที่ folder sound import new asset นะครับ อันแรกเลยแล้วก็เลือกไปที่ sound ที่เราเตรียมไว้นะครับ เราใช้นี้เราจะใช้ ตัว บี จี บี จี สอง นี้นะครับ จะเอามาเป็น sound สำหรับเวลา sound background ของเรา ตรงนี้จะใช้เวลาหน่อยนะครับ ในการ add sound เข้ามา เดี๋ยวเราจะ add sound background นะครับ แล้วก็ sound ตอนกระโดด sound ตอนเจ็บนะครับ ก็ได้ sound ออกมาแล้วนะครับ ตรง ดูที่ตรงนี้นะครับ ทรี ดี Sound เราคลิกออกนะครับ เราติ๊กออก เราไม่ใช้เป็น ทรี ดี Sound แล้วก็ Apply ขั้นตอนนี้ก็รอเวลาอีกแล้วนะครับ มาเสร็จแล้วนะครับ เรา Import มาทีเดียว อีกสองอีกสอง sound นะครับ Jump normal นะครับ ลองเปิดดู อ่า ใช่ Import ติ๊กออกเหมือนกันนะครับ นะครับ เราจะใช้เสียงวะโฮวะโฮนี่นะครับ จะเป็นตอนเจ็บ ครับ พอเราได้ซาวแล้ว ตัว background sound นะครับ เราจะเอาไปใส่ใน main camera นะครับ เราต้อง add audio audio source นะครับ แล้วก็ใส่เลือก background นะครับ หลังจากเลือกแล้วเราก็ลอง play ดู นะครับ ก็จะได้แล้วซาวตอน เป็น background นะครับ หลังจากนั้น เราต้องใส่ซาวตอนกระโดด ของตัว Player ของเรานะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกไปที่ Player Control Script นี่นะครับ ต้อง add พิมพ์ขึ้นมาอีกนะครับ ตัวย่อไปก็ได้ครับ ชา เอส เอฟ เอ็กซ์ ประเภท Audio หลังจากนั้นนะครับเราก็ ลองกด save แล้วก็ กลับมาดูที่ Player ของเรา ก็จะเห็นมี โฟลเดอร์ชา เอส เอฟ เอ็กซ์ อยู่นะครับ แล้วก็ใส่ เข้าไปใส่สองแล้วกัน ตอนนี้ที่เราจะใส่เข้าไปเลย ก็คือเสียงกระโดดกับเสียงเจ็บนะครับ จัมป์อยู่ที่ element ศูนย์นะครับ กระโดดอยู่ที่ element หนึ่ง แต่กลับไปที่โค้ดของเราต่อ ตอนที่เรากระโดดนี่นะครับเราจะให้ ใส่ สั่งเล่นคลิปนะครับ เล่นคลิปเสียง เราใส่ไปนะครับ ของเราที่ตั้งมาจะเป็นชา เอส เอฟ เอ็กซ์ นะครับ จัมก็อยู่ที่หนึ่งอยู่ที่ ศูนย์นะครับ กระโดด พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ส่วนตอนเจ็บนั้น เสียงอยู่ที่หนึ่ง เซฟนะครับ กลับมาที่ Unity ของเรา สักครู่นะครับ ตอนนี้มันจะฟ้องว่ายังเล่นไม่ได้นะครับ เพราะอะไรยังไม่ได้ใส่ เราต้อง add Audio Source เข้าไป ในนี้ด้วยนะครับ นะครับ ก็จะมีเสียงกระโดดแล้ว อพอชนก็จะดังว้าว คราวนี้เสียง background มัน ดังเกินไปนะครับ แล้วก็ ก็มาที่ main camera นะครับ ปรับ volume นี่เลยครับ อลองดู นะครับ background ควรจะ ดังไม่มาก นะครับ ก็ ปรับนะครับ volume ตรงนี้ เอามาสัก ตอนนี้ครับ ศูนย์จุดหนึ่ง กว่าๆ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ